เราขายของนะครับเก็บเงินปลายทางแต่อีกฝ่ายปฏิเสธการรับชำระสินค้านะครับแบบนี้สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้หรือไม่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับการที่เราสั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ยอมรับสินค้าแบบนี้นะครับเราผิดกฎหมายทางพ่อค้าสามารถดำเนินคดีได้นะครับแต่ทางนี้เป็นคดีแพ่งนะครับไม่ใช่คดีอาญาเพราะว่าการผิดสัญญาซื้อขายเนี่ยเป็นความผิดในทางแพ่งเราไม่สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับทางนี้เราต้องไปหาทนายฟ้องเอาเองถ้าสมมุติว่าผมสั่งซื้อไฟมาดวงนึงครับมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและผมไม่ยอมรับนะครับทางร้านอาจจะไม่ฟ้องผมก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่ากับค่าทนายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมซื้อรถยนต์คันหนึ่งนะครับมูลค่า เจ็ดแสน บาทนะครับทีนี้ทางร้านเขาก็ขึ้นรถสไลด์มาแล้วนะครับจ้างรถสไลด์มา สองหมื่น มาส่งถึงหน้าบ้านผมผมปฏิเสธการรับนะครับแบบนี้เขาเสียหายก็คือเสียค่าขนส่งถึง สองหมื่น บาทแล้วก็ค่าเสียโอกาสของเขาที่เขาอาจจะขายรถคันนั้นให้กับคนอื่นได้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเขาอาจจะฟ้องได้นะครับแต่ทางนี้ขึ้นอยู่กับว่าพ่อค้าเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคุณแค่นั้นแหละครับ